คุณยายเนื่อมเป็นเหตุสังเกตได้ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ประเด็นนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าตอนที่มีข่าวว่าอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ดิฉันก็คิดเลยค่ะว่าพวกนี้มันก็คงจะเตรียมแล้วล่ะว่าจะสอยยังไง ซึ่งก็ไม่ต้องไปเตรียมอะไรเยอะค่ะมันก็ไปขุดเอาเรื่องเก่าๆตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยนะคะมาเล่นงาน ก่อนจะมาเป็นสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะคะที่ดินผืนนี้เนี่ยทั้งหมด924ไร่นะคะอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีและเจ้าของคือคุณยายเนื่อม คุณยายเนื่อมเนี่ยนะคะที่ลูกชายนะคะของเฉลิมเนี่ยไปฝันนั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เข้าฝันลูกหลานเขาไปเป็นลูกหลานเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ดีๆก็ไปฝันหาเขาเนี่ยนะคะแต่ว่าเวลาที่คุณพูดถึงเรา มันต้องขึ้นอยู่บนหลักเหตุผล ไม่ใช่วันดีคืนดีนะพอรู้ว่าเขาจะโดนคดีอะไรแม่งก็ไปฝันถึงคนนั้นคนนี้มึงจะฝันทำไมคะ การจะฝันถึงคนนู้นคนนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าความฝันมันมีกันทุกคน มึงฝันถึงคุณยายคนหนึ่งมีบางคนก็ไปฝันถึงนะคะดาบตำรวจคนหนึ่งจบข่าวไหมฮะจะเล่นอะไรเนี่ยดูดีๆ แล้วไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องมาบอกเขาการโพสต์อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะดิฉันก็ไม่ได้อยากจะมองว่ามันไม่มีวุฒิภาวะแต่เขาคง กระหยิ่มอะนะคะว่ากูเล่นมึงได้แล้ว ซึ่งเราก็ต้องไม่ลืมว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ไปจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปด้วยความแค้น แล้วคนพวกนี้มีข้อมูลนะคะมาตั้งแต่ไทยรักไทยเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะใช้ข้อมูลอันนี้เนี่ยนะคะมาโต้กลับเราก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก มันจะไม่แปลกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคนเหล่านี้พอไปทำแล้วเนี่ยมันเข้าตัวเนื่องจากตัวเองก็ไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องไร้ราคีคาวอะไรนักหนา นะคะการไปทำลายพรรคตอนนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องฉลาด แล้วนอกจากไม่ใช่เรื่องฉลาดแล้วมันเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่ากมลสันดานของพวกมึงเป็นยังไง ใช่ฝันกันทั้งนั้นนะฮะนะคะมึงจะฝันให้ดีมึงไปฝันหาเลขสินะแล้วก็เอาไปซื้อมึงจะได้ถูกได้ตังค์ฝันแบบนี้นะมีแต่คนเขาด่าฝันไปทำหาอะไรคะ นะคะดิฉันไม่ได้บอกว่าการที่จะมาทำแบบนี้คือจริงๆก็พูดตรงๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตลกมาก นะคะ ทีนี้ นะ การที่ สื่อวันนี้ก็ขอพูดเรื่องสื่ออีกนิดนึงนะคะ ดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องการครอบงำซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยดิฉันพูดไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องให้ระวังเรื่องของการครอบงำวันนี้นักข่าวนะคะแม่งก็โดนฟาดไปเลยค่ะนะคะไปบอกว่ากรณีที่แบบว่า ตัวเองคือคุณทักษิณเนี่ยจะถูกกล่าวหานะคะว่าท่านนายกทักษิณจะถูกกล่าวหาว่าครอบงำ นะคะก็บอกว่าครอบงำอะไรล่ะผมไม่ได้ครอบงำหรอกผมครอบครองเลยล่ะ และดิฉันถามว่าการครอบครองครอบครัวตัวเองเนี่ยผิดกฎหมายตรงไหนก็อุ๊งอิ๊งเป็นลูกสาวของเขา นะคะการไปแสดงความยินดีกับลูก ในวันที่ลูกได้รับเกียรติได้รับอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะไอคนที่ออกมาพูดดิฉันบอกว่าพ่อแม่มึงไม่เคยแสดงความยินดีเหรอ นะขนาดพวกเราเนี่ยนะคะคือเป็นคนธรรมดาเนี่ย ลูกเราสอบได้คะแนนดีๆเนี่ยนะเรายังดีใจเลย อันนี้ลูกเขาได้เป็นนายกมึงจะให้เขาร้องไห้หรือควาย <laughs> นะ คุณยายเนื่อมเป็นเหตุสังเกตได้ทีนี้จะมาเหลาให้ฟังค่ะ ประเด็นนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าตอนที่มีข่าวว่าอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ดิฉันก็คิดเลยค่ะว่าพวกนี้มันก็คงจะเตรียมแล้วล่ะว่าจะสอยยังไง ซึ่งก็ไม่ต้องไปเตรียมอะไรเยอะค่ะมันก็ไปขุดเอาเรื่องเก่าๆตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยนะคะมาเล่นงาน โดยแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะถามว่ามาถึงรุ่นอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะมันควรที่จะต้องถูกทำอย่างนี้ไหม เพราะว่าตอนนั้นทักษิณก็โดนเล่นงานหนักมากนะคะ คือบางคนบอกว่า อ่ะแล้วทำไมจะต้องมาถึงอุ๊งอิ๊ง ก็ไอ้คังคกมันไปพูดแล้วไงคะ ว่ากรณีนี้ถ้าเทียบเคียงกับปรินาน่ะ แต่ก่อนด่าเขาเหย่งๆ แล้วก็แต่ก่อนนี้ตัวเองเป็นคนที่ออกหน้าเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ แต่พอวันนี้พอไม่ถูกอกถูกใจก็หยิบประเด็นนี้มาเล่นบอกว่าคอยดูเถอะมึงโดนแน่ๆถ้าไปเทียบเคียงกับกรณีของปรินาแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อที่นี้มาเองแต่ได้รับมรดกมาจากพ่อเห็นไหมก็โดนร้องผิดจริยธรรมทางการเมืองร้ายแรงตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิต ดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องมีการโดนนะคะตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตทำไมคะ เพราะว่าคำว่าจริยธรรมทางการเมืองวันนี้มันโดนกันเยอะมากจนกลายเป็นเรื่องที่แบบปกติมากๆไม่ได้หมายความว่าพอไปถูกตัดสิทธิ์ตรงนี้แล้วชีวิตเขาแม่งจะต้องทำหาอะไรไม่ได้ แต่อาจจะมาเล่นการเมืองไม่ได้ซึ่งเขาก็อาจจะไม่ต้องการก็ได้มึงจะไปรู้อะไรการใช้วิธีนี้นะคะในการที่กำจัดคนที่เห็นต่างนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เริ่มชัดเจนขึ้น เพราะวันนี้ไปดูนะคะว่าไอ้ตัวหน้าไอ้หน้าตัวที่จะมาร้องเนี่ยมันไม่ได้หน้าเป็นคนที่แบบ มีศีลธรรมมีคุณธรรมเป็นคนดีดูดีมีชาติตระกูลเลย ก็เป็นนักร้องเดิมๆซึ่งจริงๆถ้ามึงขยันร้องกันขนาดนี้มึงทำไมไม่ไป The Voice กันวะ นู้นมึงไปเลยดี Golden Song อะไรนู้นน่ะมึงไปเลยมึงขยันร้องขนาดนั้นน่ะเผื่อมึงจะได้ถ้วย นะคะสนามกอล์ฟเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะคะ พวกนี้บอกว่า นะกรณีสนามกอล์ฟนี่แหละมึงผิดจริยธรรมทางการเมืองคือตอนนั้นถามว่าผิดจริยธรรมการเมืองอะไรในเมื่อคุณอุ๊งอิ๊งน่ะยังเป็นวุ้นอยู่เลยจ้ะ แล้วถ้าจะเอาคดีของปรินามาเทียบเคียงก็ต้องอย่าลืมว่ากรณีนี้ก็คือกรณีก็คือสสปรินาเนี่ยเป็นสส เมื่อคุณเป็นสสแล้วเนี่ยนะคะคุณจะต้องรู้สิคุณเป็นสสมากี่สมัยแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้อะไรนู่นนี่นั่นเหมือนถ้าจะมาเทียบเคียงดิฉันก็บอกว่าเทียบเคียงเอาตามที่มึงคิดเทียบเคียงเอาตามที่มึงต้องการอยากจะสอยเขาจนตัวสั่นนะคะแล้วก็มาแสดงสันดานเอาผิดเขาตามจิกตามกัดเขามาตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นอาตอนถึงเขาเนี่ยมึงก็ยังไม่หยุดกันเลยแล้วมาอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีคนดีหารายงานการไม่ทำตั้งหน้าตั้งตาแต่จะมาค้านนะคนที่มึงน่ะไม่เห็นด้วยที่จะให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ถูกต้องไหมคะ ก่อนจะมาเป็นสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะคะที่ดินผืนนี้เนี่ยทั้งหมด924ไร่นะคะอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีและเจ้าของคือคุณยายเนื่อม คุณยายเนื่อมเนี่ยนะคะที่ลูกชายนะคะของเฉลิมเนี่ยไปฝันนั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เข้าฝันลูกหลานเขาไปเป็นลูกหลานเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ดีๆก็ไปฝันหาเขาเนี่ย ถ้ายายเนื่อมรู้จะบอกเลยบอกว่าเอ้าทำไมกูต้องไปเข้าฝันมึงอะลูกหลานกูก็มีไฟ นะคะ คุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาได้เขียนพินัยกรรมเมื่อปี 2512 เขียนพินัยกรรมนะคะบริจาคให้วัดธรรมิการามวรวิหารซึ่งอยู่ที่ประจวบ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามเนี่ยวัดธรรมิการามถูกต้องค่ะ นะคะก็ประกาศแล้วค่ะว่าไม่ได้คิดจะเอาที่ดินคืนไม่อยากยุ่ง อ่ะนะคะ แล้วในพินัยกรรมเนี่ยระบุว่าข้อ4นะคะ เขาบอกว่าให้เจ้าอาวาสเนี่ยมอบที่ดินให้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งมีพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุล นะคะเป็นประธานแล้วแต่จะเห็นสมควรค่ะว่าจะนำไปดำเนินการเพื่อทำนุบำรุงศาสนาแบบไหนก็เอาที่สบายใจประมาณว่าให้สิทธิ์แล้ว ในพินัยกรรมเขียนอย่างนี้ และที่ดินเนี่ยก็ไม่ได้ถูกโอนเป็นชื่อของวัดค่ะและเจ้าอาวาสก็ไม่อยากจะได้ที่ดินที่อยู่คนละจังหวัดเพราะท่านก็ไปดูแลไม่ไหว ก็คือนะคะจาก ที่ไหนนะคะ คลองหลวงปทุมเนี่ยนะคะแล้วไปที่ประจวบเนี่ยนะคะพระท่านไม่ใช่เป็นนักธุรกิจเนาะ นะคะท่านก็ไม่ได้ต้องการ ไม่ปรารถนาจะได้ไม่ปรารถนาจะรับนะคะทีนี้พอยายเนื่อมเสียชีวิตลงเนี่ย ก็เลยมีการโอนที่ดินชื่อยายเนื่อมเนี่ยไปเป็นชื่อมูลนิธิตามที่พินัยกรรมระบุเอาไว้ แต่ที่ดินเนี่ยมันมีจำนวนมากกว่า50ไร่ ก็เลยต้องไปใช้อำนาจสั่งการของกระทรวงมหาดไทยซึ่งตอนนั้นเสนาะเทียนทองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่ณขณะนั้น ทางวัดต้องการเงินมากกว่าที่ดินจึงไปขอร้องเสนาะให้ช่วยสั่งการให้ฟังนะคะ ทีนี้ก็มีการโอนชื่อกันเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นชื่อมูลนิธิแล้วก็เปิดประมูลตามขั้นตอนทุกอย่าง นะคะด้วยราคา37ล้านบาทเสนาะกับชูชาติหาญสวัสดิ์ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทอันพลายประมูลได้ในราคา142ล้านบาทก็เอามาทำสนามกอล์ฟ นะซึ่งเรื่องนี้จริงๆเล่าต่ออีกก็ได้นะฮะหลังจากการรัฐประหารปี 49 เสนาะเทียนทองขึ้นเวทีพันธมิตรแล้วพูดเลยนะคะว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยนะคะ สร้างนายกมาแล้วถึง3คน และหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคนที่เขารู้สึกเสียใจมากที่ไปสนับสนุนทำให้มันได้เป็นนายกดิฉันจำได้ แต่ภายหลังต่อมานะคะในที่สุดเนี่ยนะในรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังคงอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะคะสำหรับตระกูลเทียนทอง ตอนนั้นวัดก็ได้เงินไปตามความประสงค์ของยายเนื่อมแล้วนะคะสมประโยชน์กันทุกฝ่าย จากนั้นสนามกอล์ฟมีปัญหาว่าจะเจ๊งนะคะเสนาะก็ขายต่อให้คุณหญิงพจมานในปี 40 เสนาะขายต่อให้คุณหญิงพจมานในปี 40 ซึ่งดิฉันเคยพูดหลายครั้งแล้วนะว่าอันเนี้ย นะทำไมคนลืมนึกถึงว่าคนที่มาขายเนี่ยคือใครก็คือเสนาะเทียนทองค่ะ นะคะและเสนาะเทียนทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรกๆเลยหลังจากที่มีการยึดอำนาจปี 49 แล้วก็แกว่งอยู่พักหนึ่งค่ะแต่ในที่สุดก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ในพรรคเพื่อไทยนะคะทีนี้เรื่องผ่านไปถึงปี 44 นะคะทักษิณชนะเลือกตั้งเพราะเสนาะหันมาสนับสนุนทักษิณ ทำให้ประชาธิปัตย์เอาเรื่องนี้มาเล่นในสภา เหมือนกับที่เอาเรื่องนะคะ นายกรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นคนไทยนะคะเป็นต่างด้าวไปขุดฮวงทรงฮวงซุยเข้ามาเล่นอันนี้ก็คือลีลาของพรรคนี้ นะคะ ทีนี้อธิบดีกรมที่ดินได้เพิกถอนรายการทะเบียนโอนชื่อนะที่ดินเนี่ยตั้งแต่ตอนโอนไปให้มูลนิธิแล้ว รวมถึงโอนให้บริษัทอันพายของเสนาะด้วยอ้างว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ ที่ดินผืนนี้ไม่ใช่ตกเป็นของอันพายคนเดียวค่ะแต่ยังมีประชาชนอีก290รายที่ซื้อบางส่วนไป ชาวบ้านก็เลยไปรวมตัวกันไปยื่นเรื่องให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยตอนนั้นก็คือยงยุทธวิชัยดิษฐ์มาช่วยเหลือ นะคะ ยงยุทธก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการโอนไม่ได้ทำผิดกระบวนการใดๆจึงเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน พอมีรัฐประหารคมช.ก็ตั้งคตส.ขึ้นมาตรวจสอบ เจตนาจะเอาเรื่องนี้เล่นงานทักษิณให้ได้ และต้องการที่จะล้มพรรคไทยรักไทย แต่ว่าทักษิณน่ะคือจริงๆก็คืออยู่ปลายน้ำจึงไม่อาจถึงตัวเขาได้ กลายเป็นยงยุทธรับเคราะห์แทนเพียงคนเดียวเพราะเป็นคนที่มีลายเซ็นเขาเรียกว่ามีออโตไลท์ละตัวเองก็ต้องโดนอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะเอาผิดกันจริงๆนะคะก็ต้องเอาตั้งแต่เจ้าอาวาสเลย แล้วพลเอกหรินทร์หงสกุลประธานมูลนิธิที่ดิ้นรนขายที่เนี่ยทำไมไม่มีคนพูดถึง หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นนายพล จะเอาทางนี้ให้ได้ แล้วเรื่องนี้ใครขุดล่ะ นะ คนที่ขุดก็คือสลิ่มเฟสหนึ่ง อันนี้เราต้องแยกแยะนะคะเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วก็มีนะคะ ประชาธิปัตย์เนี่ยตอนเนี้ยนะคะบอกเลยว่า ถ้าไม่มีกลุ่มเดิมๆนะคะประชาธิปัตย์ก็คือเป็นพรรคการเมือง นะถ้าจะเอาผิดจริงต้องไปเอาผิดตั้งแต่รุ่นเจ้าอาวาส แล้วพลอากาศเอกหรินทร์หงสกุลประธานมูลนิธิที่ดิ้นรนขายที่ ทีนี้เมื่อตัดสินว่ายงยุทธผิดแล้วเงินค่าที่ดินอันพายและชาวบ้าน290 คนเนี่ย จ่ายให้มูลนิธิและต่อไปถึงว่าจะดันถอยหลังกลับคืนเจ้าของเดิมแบบไหน